ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ channel ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อจังหวัดลพบุรีนะคะ ที่รับชมทางแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็รวมไปถึงช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เรามาเปิดห้องแนะแนวอาชีพ แล้วก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็เป็นคนใกล้ชิดกันนี่เองนะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันเนาะวันนี้นะคะ
ใช่
ยินดีต้อนรับท่านปอใหม่ เดี๋ยวให้ท่านปอใหม่นะคะ เป็นคนแนะนำตัวเองดีกว่า ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวขวัญธิดา ศศิสุวรรณนะคะ ดำรงตำแหน่งนะคะ เป็นปลัดอำเภอนะคะ อยู่ที่ที่ทำการปกครองอำเภอหนองเสือนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าเรียกเล่นๆนะคะว่าปอใหม่นะคะ ตอนนี้เพิ่งย้ายไปอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ ตอนแรกก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีอะค่ะ
ค่ะใช่ขอบคุณมากก่อนที่ปอใหม่เนี่ยจะเป็นปลัดอำเภอผู้หญิงเนาะคือวันนี้ที่เชิญปอใหม่มาเพราะว่าก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงแล้วอยากจะทำงานสายเขาเรียกว่าปกครอง
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้ววิธีการสอบยังไงผู้หญิงเขารับหรือเปล่ามีความเป็นมายังไงบ้าง
ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กก็คือเราอยากรับราชการ แต่เราไม่รู้หรอกว่ารับราชการเนี่ยมันมีตำแหน่งอะไรบ้าง มันต้องทำ
อืม
อาชีพหน้าที่อะไรบ้างแล้วด้วยเราต้องช่วยที่บ้าน
ค่ะ
คือที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวก็คือค้าขายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็มีแม่คนเดียวเพราะว่านี่โตมาโดยแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ๋อค่ะ
ใช่เราก็แบบเห็นแม่เขาลำบากเนาะเราก็ตั้งใจไว้เลยว่าตั้งเด็กเราจะต้องรับราชการให้ได้
ค่ะ
เรารู้แค่ว่าณตอนนั้นคืออาชีพราชการคืออาชีพที่มั่นคง
อืม
สามารถเบิกค่าใช้จ่ายให้แม่ได้เนาะถ้าแม่เราแก่เฒ่าไปหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาเปิดรับข้าราชการเราก็อย่างน้อยมันก็น่าจะไปราชการได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ คือตรงนี้คือพอเราจบปริญญาตรีสิ่งหนึ่งที่เราโฟกัสคือเราต้องทำงานละอย่างที่บอกว่าพอกรมท้องถิ่นเนี่ยเขาเปิดประกาศสอบเนี่ยการหาข้อมูลในการที่จะเข้าไปสอบเนี่ยปอใหม่หายังไงอะ
ก็เข้าไปในเว็บเปิดสอบราชการอะไรเงี้ยก็ดู
เพราะว่าคือหนึ่งคือเราได้มีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเราเรีย่นด้วยตัวเองถูกไหมคะเราก็จะมีการอ่านหนังสือเตรียมตัวให้พร้อมเราตั้งเป้าหมายแล้วว่าเราจะเป็นข้าราชการพอเปิดปุ๊บมันได้โอกาสคือไม่ต้องรอว่าอ๋อเขากว่าเขาจะเปิดแล้วเราค่อยไปอ่านหนัง่สือปอใหม่เตรียมตัวไว้เลยหรือว่า
ใช ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช คือเราเตรียมตัวด้วยที่เราจบก่อนที่เราจะไปสอบเป็นข้าราชการใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราได้มีโอกาสเข้าไปทำงานอยู่ในส่วนราชการก็คือไปอยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัด
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะ
ในจังหวัดปทุมธานีอะค่ะแล้วเราก็ไปเป็นลูกจ้างเขาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือพอจบปุ๊บเราก็ไปสมัครใช่หาประสบการณ์ก่อน
หาประสบการณ์อ๋อ
เพื่อเราจะได้รู้แนวทางตัวเอง
ค่ะ
ก็เข้าไปเป็นผู้ช่วยนักวิเคราะห์นโยบายและแผนอยู่ประมาณ7ปีค่ะ
อืมค่ะ
คือตอนนั้น
7 ปีอ๋อ
ใช่ท้องถิ่นเขายังไม่มีเปิด
ค่ะ
พออยู่ที่อบจได้ประมาณ7ปีอ้าว กรมส่งเสริมได้เปิ
ค่ะ อ่า
ดสอบเราก็แล้วเราจะเอาตำแหน่งใดดีเนาะด้วยความกลัวเราก็อุ้ยแล้วเราสอบราชการเราจะไปได้ไหมทางนี้เราก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วในเมื่อเลือกที่จะเดินมาทางนี้เราก็ต้องกล้าที่จะเดินไปต่องั้นลองสอบตอนแรกที่สอบนะคะเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการคือเป็นระดับปฏิบัติงานเรายังลองเรียนรู้อยู่คือเรายังไม่สายใช่ไหมคะเราก็เลยเลือกสายปฏิบัติงานเมื่อก่อนมันยังเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
C เนาะก็คือเรียกว่า
ค่ะใช่
C2
42อ๋อค่ะ
ก็เป็นเจ้าพนักงานธุรการอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดปทุมธานีทำได้ประมาณ4ปี
ค่ะเออ ค่ะ
แล้วทีนี้กรมมีเปิดสอบอีก
อืม
เขามีให้การเปลี่ยนสายงานเมื่อก่อนมันใช้การสอบเปลี่ยนสายงานได้ก็เลยไปสอบอีกค่ะก็ไปสอบในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนผลออกมาอ้าวสอบติดทีเนี้ยเราต้องไปเลือกใช่ไหมคะว่าเราจะไปลงท้องถิ่นที่ไหนซึ่งเราไม่สามารถ
ใช่ใช่ ติด ค่ะ
ทราบได้เลยว่าจะมีที่ไหนว่างบ้างพอเลือกผลปรากฏออกมาสอบติดรอบแรกพอดีค่ะ10คนแรก
อืมโอ้เก่งมาก
ก็เลย <laughs> ไปสอบก็ไปเลือกเอาที่อยุธยาค่ะเพราะว่ามันใกล้บ้านตอนนั้นคือปทุมด้วยอัตราเต็มก็เลยไม่ได้ลง
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ที่เล่ามาเนี่ยเรารู้ได้เลยค่ะว่าหนึ่งคือความพยายามแล้วก็คือการเขาเรียกว่าใฝ่รู้เนาะหาข้อมูลอยู่ตลอดเวลาคือพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอ้าวเขาเปิดสอบฉันมีความพร้อมแล้วฉันไปสอบแต่บางคนโอ๊ยฉันยังไม่พร้อมเลยไม่กลาที่จะก้าวออกไปคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าเขาจะสอบครั้งหนึ่งครั้งที่สองแล้วได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งหนึ่งที่เขามีกันทุกคนก็คือความพยายามก็คืออาวุธสำคัญเลยคือหนึ่งคือเราต้องมีความรู้ความพยายามแล้วก็มีวินัยด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช้่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องๆที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะคุณสามารถหาข้อมูลหาการเรียนรู้นะคะได้ตลอดเวลาด้วยความกระตือรือร้นเนาะเราอยากเป็นอะไรเราตั้งเป้าหมายวิธีการค่อยไปตามหามันตอนนี้ก็คือเรามีเป้าหมายแล้วคือรับราชการ
อืม ใช่
ใหม่บอกว่า ฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันมาสอบก็คือกรมส่งเสริม
การปกครองท้องถิ่นเปลี่ยนมาเป็นกรมการปกครอง
กรมส่งเสริมการอยู่กี่ปีคะ
อยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นถ้านับตอนเป็นอายุราชการนะคะก็คือประมาณ5ปี
ค่ะ คือตอนนี้ก็คือตรงกับตำแหน่งของเราก็คือเราจบในระดับคุณวุฒิของเราแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงมีจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะป.ใหม่ก็รับราชการแล้วแต่เล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงไม่เป็นปลัดสาวบ้านนา <laughs> ปลัดสาวบ้านนาที่ไหนนาอยู่ลพบุรีนะคือบ้านเรานี่เองเดี๋ยวลองเล่าให้จุดเปลี่ยนสำคัญนะคะในการ
ลพบุรี <laughs> ค่ะ
ปรับเปลี่ยนในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราอยู่กรมส่งเสริมของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็น่าจะเติบโตในอาชีพราชการของเราตามลำดับขั้นของเราอยู่แล้วอย่างทราบมาว่าคือเราไม่ได้โอนย้ายด้วยเราคือแบบตัดเลยอ่ะเขาบอกตัด
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่เลยนะคะ
ในเมื่อความใฝ่ฝันเราอยากเป็นข้าราชการเราก็ได้เป็นแล้วแต่ทำไมเรายังไม่หยุดมันรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในเส้นนี้มันก็จะอยู่แต่ในท้องถิ่นเหมือนมีความทะเยอทะยานในเมื่อเรายังไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่
ค่ะได้เป็นแล้ว อืม
ทั้งที่มันก็ คือสิทธิสวัสดิการต่างๆมันดีอยู่แล้ว แต่ด้วยที่แบบเราอยากจะมีความรู้มากกว่านี้
ค่ะ
ในเมื่อโลกของเรามันเปิดกว้างไปขนาดนี้
ค่ะ
เราใช้ชีวิตมาแล้วครั้งหนึ่งเราก็ต้องไปให้สุด
ค่ะ คือจริงๆนะต่อให้คุณอาจจะณปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะมีเส้นทางที่ดีอยู่แล้วแต่คนเราเขาบอกว่าต้องมีการพัฒนาอยู่เสมอนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของการพัฒนาตัวเองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาเรียกว่ามันเหมือนจุดอิ่มตัวค่ะคือเราอยู่ในสายวิเคราะห์นโยบายและแผน
ค่ะอืมค่ะ
เราก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราทำมากกว่านี้ไหมในการเป็นข้าราชการ
อ่าค่ะ
แล้วพอดีได้มีโอกาสได้ไปสอบเรียนปริญญาโทเนาะก็เจอพี่ตุ๊กซึ่งตอนนั้นรุ่นพี่ก่อนหน้าเราอะค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะใช่ใช่
พี่ปบอย
ค่ะอ๋อค่ะ
เขาเป็นปลัดอำเภอก็เฮ้ย
อืม
คำปลัดอำเภอปลัดอำเภอคืออะไร
ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราโตแล้วแต่เราไม่รู้ว่าปลัดอำเภอคืออะไรเขาทำงานอะไรอ่ะทำไมมันดูดีจัง
ใช่ ใช่
ระหว่างเรียนใกล้จะจบและ ทางกรมการปกครอง
ค่ะ
เขามีเปิดสอบปลัดอำเภอเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ
เออ ค่ะ
ลองไปสอบหน่อยเนาะ
เออ
ทั้งที่เราก็รับราชการอยู่แล้วใช่ไหมคะซึ่งการเปิดสอบเขาอะค่ะ
ค่ะ
เปิดสอบแล้วเขาสอบเนี่ยเขาใช้เวลาสั้นมากระยะเวลาในการเปิดรับสมัครกับปิดรับสมัครแล้วก็สอบ
อืม
คือตอนนั้นมีเวลาเตรียมตัวแค่1เดือนนะคะ
อ๋อ
แล้วเราภาระหน้าที่งานเราก็มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเราก็มีต่อที่ทำงานเราก็มีใช่ไหมคะอ้าว
อืม ค่ะ
แล้วทำยังไงดีอะและอย่างคือการสอบเนี่ยเขาไม่ได้เปิดทุกปี
ค่ะ
คือถ้าอัตรามันว่างเมื่อไหร่เขาถึงจะเปิดเราก็อ้าวแล้วในเมื่อโอกาสมาถึงเราแล้วเราต้องไขว่คว้ามันสิก็เลยสืบหาในคอมอะไรค่ะก็หาเฮ้ยเราจะสอบเนี่ยเราจะอ่านอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะเออ
ซึ่งไม่รู้เลยว่าต้องอ่านอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปเจอYouTube ช่องนึงเอ้ยเขาแนะแนวดีเนาะเขาพูดให้ฟังว่าหน้าที่การงานของปลัดอำเภอเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
อา อืม
แล้วก็ใช่เลยมันคือแนวที่เราต้องการเลยอ่ะก็เลยไปลงอันเนี้ยคือเวลาเตรียมตัวเราน้อยใช่ไหมคะคือเราไม่รู้เลยว่าปลัดอำเภอคืออะไรรู้แค่ว่าเฮ้ยตอนไปเรียนป.โท
เออว่าเออ ค่ะ อืม
เจอพี่คนนี้เป็นปลัดอำเภอโหเท่มากเลย
อืมค่ะ
แต่เขาเป็นผู้ชาย แต่เราเนี่ยเป็นผู้หญิง
ค่ะ ผู้หญิงค่ะ
เราก็อยากเอ้ย เราก็ต้องทำได้สิ
ณตอนนั้นตอนที่เรารู้สึกว่าเตรียมตัว1เดือนเนี่ยเรารู้สึกไหมว่าเราจะทำได้
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แต่เราคิดว่าเราต้องทำซึ่ง
อืม
ใช้เวลาส่วนตัวของเราอันน้อยนิดอะค่ะ
ค่ะ
คืออย่างที่บ้านทำธุรกิจกว่าจะปิดร้านใช่ไหมคะ 3-4 ทุ่มเราก็อาศัยช่วงเวลาหลังจาก4
อืมค่ะ ค่ะ
ทุ่มถึงเที่ยงคืน2 ชั่วโมง
ค่ะ
อ่านหนังสือสอบ ฟังคอร์สติวอะค่ะ อ่านแล้วพอตื่นก็ตื่นตีสามตื่นตีสามจนถึง6
อืม
โมงเช้า คือใช้เวลาตรงนั้นค่ะ อ่านหนังสือ short note ใช้เวลาเงี้ยจะได้เต็มที่ก็คือเท่ากับเราอ่านหนังสือวันละ5
อืม
ชั่วโมงเนาะ
โอ้อย่างที่ปอใหม่บอกคือฉันต้องตื่นเนี่ยฉันทำมากกว่าคนอื่นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อกระทั่งแม้ตอนที่ปอใหม่เองก็มีงานที่ดีอยู่แล้วแต่เขามองว่าเออมันคือสิ่งที่ฉันชอบสิ่งที่ฉันรักฉะนั้นฉันก็ต้องทำให้มากกว่าคนอื่นตื่นตีสาม
ใช่ค่ะ ตื่นตีสาม
ตื่นตีสามอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือยัน6 โมงเช้า
อ่า
อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน
ทุกวันจะเป็นแบบนี้โอ้โห
ทุกวันในเวลา 1 เดือน
ค่ะ
จะมีแค่อาทิตย์สุดท้ายก่อนสอบ
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์นั้นอ่ะคือเราต้องรีบเคลียร์งานที่เราทำงานนะคะ ให้หมดหนูอาศัยนะ
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นวิธีโจรนิดนึง
ค่ะ
ก็คืออาศัย
ค่ะ
เวลา 5 วันที่เราลาพักผ่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ห้องสมุดแล้วนั่งอ่าน
ค่ะ
short note ที่เราโน้ตมาทุกระเบียบกฎหมายค่ะ
ค่ะ
นั่งอ่านแล้วทำข้อสอบ
อืม
พอวันจันทร์วันที่เปิดให้ไปสอบก็ไปสอบค่ะ
ค่ะ
พอเราสอบเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็รอผลประกาศสอบ
อืมตอนนั้นเป็นไง
ตอนนั้นก็ทำงานอยู่
เออ
ก็คิดว่ามันประกาศสอบวันนี้นะ แต่เราก็ไม่ได้สนใจเราคิดว่าโอ้เราจะได้เหรอ
อ่า
เพราะเรามีเวลาเตรียมตัวน้อยกว่าคนอื่นเขา
อืมแล้วตอนที่ไปสอบอะค่ะอยากรู้ว่าวันที่ไปสอบเนี่ยเราเตรียมตัวมา1 เดือนละแล้วก็อีก5 วันที่เราเตรียมตัวแบบว่าพร้อมลุยมากเลยนะคะก็คือเราเขาเรียกว่าเรารับอาวุธของเรามาแค่1
ค่ะ ใช่
เดือนเองแต่บางคนเนี่ยเขารับอาวุธกันมาเป็นปีๆเรารู้สึกประหม่ากับในสนามบ้างไหม
ใช่ ประหม่ามากค่ะ เพราะว่าที่ไปอะใช่ไหมคะ
ประหม่า
เขาจะไปเป็นกลุ่มเป็นทีมเพื่อน
อืม
คือเขาจะมีแบบเพื่อนรวมตัวกันที่เรียนจบอย่างเรียนจบมหาลัยชื่อดังต่างๆเนาะเขาจะไปด้วยกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็จะมีอาจารย์ที่เขาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
ค่ะ
เขาไปด้วยกันใช่ไปคอยดูแลแต่เราอะไปคนเดียวเลยโดยที่ไม่รู้จักใครเพื่อนๆที่อยู่รุ่นเดียวกันที่ทำงานเดียวกันก็ไม่มีใครไปสอบด้วย
ไปคอยดูแล เออ ไปคนเดียว อืม ค่ะ เออแล้วพอเราเข้าไปในห้องสอบอะค่ะเรานั่งทำเรามันมีตามที่เราได้อ่านไหมหรือว่าเรารู้สึกว่ามันยากไหมหรือว่ามัน และสตินะตอนนั้นอะเออคือมันต้องตั้งสติยังไงไหมอยากให้ปอใหม่อะค่ะช่วยแนะนำหน่อยว่าพอเข้าไปแล้วนะปอใหม่ทำยังไงทำอะไรยังไงบ้าง
คือคืนก่อนหน้านั้นเราจะไม่อ่านหนังสือเลยค่ะจะไม่แตะหนังสือเลยเราจะนอนแต่หัวค่ำเหมือนเป็นเคล็ดลับของตัวเองเนาะก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเอาใช้ได้หรือเปล่าเนาะเอาไปปรับใช้หรือเปล่าก็ตื่นตี
อ๋อ ค่ะ อ่าอันนี้ฟังเลยเลยอ่า อ่าค่ะ
5เลยค่ะ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็คือนั่งสมาธิ
อ๋อค่ะ
ให้จิตใจตัวเองรู้สึกปลอดโปร่งอะค่ะรู้สึกว่าไม่วอกแวกไม่อะไรค่ะนั่งสมาธิให้จิตใจตัวเองสงบขึ้นสักชั่วโมงหนึ่งก็อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัว
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
แต่งตัวแล้วก็ไปสอบค่ะ
อืมก็เตรียมตัวแล้วมีโพยมีโพยไปรอไหมไม่มีคือ
เราก็รอเข้าห้องสอบ ไม่มีค่ะ ไม่เอาหนังสืออะไรไปเลยเพราะว่าเราคิดว่าพอและเราสมองเรารับพอแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
วันสุดท้ายของก่อนที่จะไปสอบเราจะต้องทำจิตใจทำสมองเราให้ปลอดโปร่งที่สุด
อืมนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ่นะคะที่น้องๆสามารถนำไปใช้ได้แต่ถ้าสมมตินะย้อนกลับไปนะวันนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ติดอะมีความเสียใจไหมถ้า
ใช ใช่ ถามว่าเสียใจไหมก็ไม่นะคะก็ไม่เพราะถือว่าเราทำเต็มที่แล้วอะ
อืม เราทำเต็มที่ก็ไม่เป็น่ไรเราก็ยังจะมีอีกสนามหนึ่งใช่ไหมมีสอบอีกอะไรอย่างนี้ฉะนั้นก็ฝากน้องๆไว้นะคะบางคนอาจจะแบบว่าสอบครั้งแรกนะคะอาจจะยังไม่ผ่านนะคะอย่าเพิ่งท้อใจ
ใช ใช่มันก็มีอีก ใช่ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ ใช
เนาะเราก็ค่อยๆเดินไปแล้วอาจจะตอนนี้เราอาจจะไปเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์ในสายงานอื่นก่อนก็ได้แต่สิ่งหนึ่งเราบอกว่าถ้าเกิดว่าใจเราอ่ะอยากทำงานในด้านนี้แล้วก็สามารถกลับมาได้พอหลังจากประกาศผลสอบค่ะ
่ ใช่ค่ะ อืม ปีที่สอบนะคะเป็นปี 2561เขาเรียกว่าปลัดปี61
ค่ะ อ่าสอบ อ๋อปี61ค่ะ
ปีนั้นมีคนสอบประมาณ130,000กว่าคน
โอ้ โอ้ยพระเจ้านี่แค่เห็นรายชื่อเขาว่าจำนวนคนไปสอบนี่คือเราเออ
จำนวนคนสอบ 130,000กว่าคนค่ะรับ
โอ้โห ค่ะ 1%
ใช่ คือเราแบบตอนนั้นถามว่ามีหวั่นไหมมีหวั่นแน่โอ้โหแสนกว่าคนแล้วรับแค่1,300กว่าคนเราจะติดหรอ
ค่ะ อ่า อ๋อ
พอวันประกาศผลสอบไม่ได้สนใจเลยนะคะนั่งทำงานอยู่วันนั้นอยู่ทำงานอยู่ที่ทำงานเพื่อนโทรมาค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่สอบติดปลัด
เออ
สอบติดเหรอจริงเหรอบอกเออเนี่ยไล่ดูอยู่เนี่ยเจอชื่อเนี่ยขวัญธิดาศศิสุวรรณบอกเฮ้ยจริงเหรอนี่ก็บอกเฮ้ยไม่เชื่อหรอกอะไรเงี้ยเพราะคิดว่าเราอะเตรียมตัวน้อยถ้าไม่ได้เราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แต่พอเปิดดูทั้งตอนแรกก็หาเอ๊ะเพื่อนหลอกเราหรือเปล่านะเราก็ไปเปิดคอมดู
เออเออ อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ไล่หาตั้งแต่ลำดับ1ถึง500ไม่เห็นมีเราเลยทำไมชื่อเราไปไหนแล้วบอกว่าเราสอบติดบอกดูดีๆดูดีๆก็ไล่มาสอบได้ลำดับที่904
อ่าอ่าค่ะ โอ้โห คือ904นี่ยังไม่ใช่ลำดับที่ท้ายนะเพราะเขารับพันกว่า
ใช่ ใช่
เอ๊ะแต่ว่าจริงๆปลัดอำเภอเนี่ยเขารับก็คือ ตั้งลำดับที่900เนี่ย
ใช่ยังคิดว่าโอ้โหเราได้900เราจะเรียกถึงเหรอ
เออ แต่
แต่เรียกถึงค่ะ
ด้วยเวลา
1 เดือน
<laughs> โอ้ทีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเปลี่ยนแล้วว่าที่เราจะต้องเลือก
ใช่ ค่ะ เราต้องเลือกและว่าเราจะไปเป็นปลัดอำเภอเป็นอาชีพที่เราได้ยินแต่ชื่อ
อืม ค่ะ ใฝ่ฝัน อ่า
กับงานที่เราทำอยู่เป็นข้าราชการอยู่แล้วในเมื่อเราได้แล้วเราจะทิ้งมันไปหรอเราพยายามมาขนาดนี้แล้วเนาะก็อ่ะไปพอถึงวันที่เขาต้องเลือกที่ลง
อ่า อ่า ค่ะ
ซึ่งในการสอบปลัดอำเภอจะเป็นแบบว่ามีการเลือกให้ลงตำแหน่งนะคะทั้งหมด5ที่ที่เราจะไปลงคือเราอยากไปอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนเขาจะมีลำดับให้เราเลือกลำดับที่ 1ถึง5
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ตอนที่เลือกนี่เลือกยังไงอะไรคะห้าลำดับ
เลือกก็มีเลือก5อันดับเนาะตอนนั้นเราก็อ้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันดับ1นี่ทางกองการเจ้าหน้าที่คือคนที่เขาคุมการสอบเขาบอกไม่ต้องเลือกเลยนะคะปทุมนนท์เต็มไม่ต้องเลือกเลยครับเอาแล้วบ้านเราไม่มีด้วยเหลือไกลๆแน่ๆเลยเราก็ไล่มาเลยค่ะใกล้ที่สุดจากจังหวัดปทุมใช่ไหมพอเราเลือกไปใช่ไหมคะก็เราก็จะต้องรอวันที่เขา
เออเต็มอืม ค่ะ ค่ะ
ตอบกลับมาว่าเราจะได้ลงที่ไหน
อ่าค่ะ
ก็คือจะเป็นในช่วงของการอบรมปฐมนิเทศ5วันคือตอนนั้นได้เป็นปลัดแล้วแหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปลงที่ไหน
แต่ลงที่ไหนค่ะ
ใช่ระหว่างเข้าอบรม5วันอบรมการเป็นข้าราชการที่ดีเราเหมือนเราต้องเริ่มใหม่อะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็พอวันสุดท้ายของการอบรมที่เจ้าหน้าที่ของการเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาซองมายื่นพอถึงเราปุ๊บเราได้ซองมาเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี
ค่ะ อืม
ลพบุรีเป็นอันดับ3ที่เราเลือกแล้วเราก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดลพบุรี
อ๋อ พอไปถึงปุ๊บก็ไปรายงานตัว
กับผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติหน้าที่ที่ศาลากลางจังหวัด
กับผู้ว่า อ๋อ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
และทีนี้ก็รอผู้ว่าค่ะรอผู้ว่าท่านเซ็นใบ ย้ายให้เพราะว่าต้องไปลงตามอำเภอใช่ไหมคะซึ่งรุ่นที่ใหม่มาลงลพบุรีได้ทั้งหมด7คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเราผู้หญิงคนเดียว
อ๋อ
นอกนั้น6คนผู้ชายหมดเลยพอเขาเห็นว่าอ้าวเป็นปลัดอำเภอผู้หญิงก็เป็นได้เนาะ
พูดเหรอ ได้ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเราเองเราจะชอบคิดว่าปลัดอำเภอต้องเป็นผู้ชายทำงานต้องหนักแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้าไปสัมผัสงานจริงๆหนักกว่า
ใช่ ใช่ หนักกว่าที่เราคิดอีกค่ะ
พอเราย้อนกลับไปเราก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะจริงๆถ้าปลัดอำเภอจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็ปลัดอำเภอก็คงจะมีแค่คนเดียว่
ใช่ใช่ ใช เราเข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันตอนเด็กเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยมีนายอำเภอแล้วปลัดอำเภอคืออะไร
ค่ะ อ่าใช่
อำเภอมีใครบ้างทำงานอ่ะ
แล้วแต่นี้หน้าที่ภาระคือยังไงคะคือ
คืออย่างปลัดอำเภอใช่ไหมคะอย่างที่ไปก็จะมีปลัดอำเภอรับผิดชอบงานคนละงาน
ค่ะ ค่ะ
เราไปทำงานครั้งแรกที่นี่ถือว่าเราได้ผู้บังคับบัญชาที่ดีมากท่านนายอำเภอบอกเลยถ้าไม่มีอะไรถ้ามีอะไรที่ไม่รู้อย่าตอบว่าไม่รู้นะต้องตอบว่าเดี๋ยวหนูจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มค่ะ
ค่ะ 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 อืมนะ
ถ้าประชาชนมาถามคุณ
ค่ะ
ในเมื่อคุณมาเป็นปลัดอำเภอแล้ว
ค่ะ
คุณมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนรับใช้ประชาชน
บำบัดทุกข์
ถูกต้องค่ะนี่คือนโยบายของกรมการปกครองเลยค่ะ
บำรุงสุขอืม อ๋อตอนนี้ใหม่ปอใหม่นี่ไปดำรงตำแหน่งที่ไหนอย่างไรคะ
ก็เขียนคำร้องขอย้ายกลับมาอยู่จังหวัดปทุมธานีว่าด้วยแม่เนาะด้วยสุขภาพร่างกายแม่เราไม่ดีเราก็เลยขอเขียนย้ายกลับก็เขียนไปนานเหมือนกันกว่าจะได้เนาะก็พอคำสั่งออกมาก็ได้ย้ายกลับมาอยู่จังหวัดปทุมธานี
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ โอ้ อันนี้เป็นเส้นทางเนาะที่ต้องฝ่าฟัน
ใช่
พอไปถึงที่หนองเสือล่ะคะอยู่ที่อำเภอหนอง
ใช่ค่ะอำเภอหนองเสือ
ไปรับหน้าที่
ก็ รับหน้าที่กลุ่มงานบริหารงานปกครอง
อ๋อโอ้นี้น่าจะท้าทายงานปกครอ่ง
ใช ค่ะก็คือแล้วแต่ว่าจะมารับผิดชอบในส่วนของสำนักงานอำเภอ
อ๋อค่ะ
ก็คือจะเป็นย่อยของกลุ่มบริหารงานปกครองซึ่งตรงนี้ค่ะมันได้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
จากตอนที่อยู่งานทะเบียนทำให้เรารู้จักคนเยอะขึ้นรู้จักการประสานงานทำให้เรามี
อืม อืม ค่ะ
connection เยอะขึ้นค่ะ
อืมเป็นงานที่แบบน่าสนใจมากๆเนาะได้พบปะผู้คนเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ
น่าสนใจค่ะ ใช่ ใช่ ถือว่าภูมิใจมากนะคะที่ว่าได้มาเป็นปลัดอำเภอเพราะว่ามันได้ช่วยเหลือประชาชนจริงๆ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอาชีพที่มั่นคงแล้วก็ในสายราชการเนี่ยก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลยนะที่ตอนนี้ณตอนนี้ค่ะในปัจจุบันเนี่ยมีคนใฝ่ฝันนะคะอยากที่จะไปเป็นปลัดอำเภอเยอะมากๆเลย่โหวันนี้นี่ก็ได้ความรู้
ใช ค่ะ
มากๆเลยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านปอใหม่มากๆเลยทีนี้ก่อนที่เราจะจากกันไป
ค่ะ
อยากให้ปอใหม่ช่วยฝากข้อคิดนะแล้วก็สำหรับน้องๆอะค่ะที่ยังสับสนอยู่แล้วก็น้องๆหลายคนที่มีความฝันอยากจะเดินทางในเส้นทางสายปลัดอำเภอค่ะ
ค่ะ ชีพราชการนะคะน้องๆไม่ต้องกลัวนะคะว่ามารับราชการเนี่ยเราไม่มีเส้นสายเราไม่รู้จักใครเราจะสอบได้หรอขอให้น้องตัดความคิดนั้นออกไปนะคะไม่มีใครช่วยเราได้นะคะนอกจากตัวเราเองเราอาศัยความรู้ความรู้ก็คือเกิดจากตัวเราเราต้องมีความขยันมีความหมั่นเพียรและมีวินัยตัวในตัวเองนะคะเราจะต้องมีความทะเยอทะยานความพยายามในสิ่งที่เราต้องการเป้าหมายเราอยากรับราชการเราก็ต้องทำให้ได้นะคะเหตุผลหักเหที่พี่เปลี่ยนอยากมาเป็นปลัดอำเภอเพราะว่าปลัดอำเภอเป็น การทำงานที่หลากหลาย ไม่ได้อยู่เฉพาะแค่หน้างาน เป็นปลัดอำเภอ น้องได้ทำงานทุกอย่างที่น้องไม่คิดว่าน้องจะได้ทำ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรับราชการคือน้องอย่ากลัวที่จะก้าวต่อไป ต้องมีความพยายามในการที่จะก้าวต่อไปให้ได้ค่ะ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ
โอเคโหขอบคุณปอใหม่มากๆ นี่คือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะ ที่เกิดขึ้นอยากให้คนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่อยากจะตอนนี้ทำงานอยู่แล้วยังรู้สึกว่าอิ่มตัว เขารู้สึกว่าอิ่มตัวกับการทำงานยังคือเขาเรียกว่าไม่มี passion
ใช
ฉันไม่มี passion ในการทำงานแล้วเหนื่อยมากเลยอยากให้มาสร้าง
่
passion ใหม่นี่ค่ะอาชีพปลัดอำเภอนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณวุฒิง่าย ๆ เลยก็คือจบในระดับปริญญาตรี3คณะก็คือ1รัฐศาสตร์ รัฐศาสนศาสตร์ หรือคณะนิติศาสตร์
ใช่ค่ะ
ค่ะสอบกพให้ได้ก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เตรียมตัวสู่อาชีพนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากไปถึงนะคะ คนที่ยังทำงานอยู่ในสายงานต่างๆ แล้วก็ยังอยากที่จะเข้ามารับราชการเป็นปลัดอำเภอนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เชื่อว่าวันนี้ค่ะคนที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ น่าจะมีแรงบันดาลใจนะคะ ในส่วนของการพัฒนาตัวเอง อย่างที่บอกค่ะตั้งแต่ฟังมาตั้งแต่ต้น ไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนที่ไม่ใช้ความพยายามเลย
ถูกต้องค่ะ
ความพยายามคืออาวุธที่สำคัญนะความตั้งมั่นตั้งใจนะคะ
ใช่
คืออย่างที่ปอใหม่บอกค่ะ ไม่มีใครเชื่อช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองวันนี้ ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อต้องขอขอบพระคุณปอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จนกว่าเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอาชีพถัดไปอาชีพอะไรเดี๋ยวมาเจอกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย